คุณวิชัยมาลีนนท์เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเป็นนักเลงคุมหัวคิวรถบรรทุกอยู่ที่หัวลำโพงใครเข้าคิวรถบรรทุกไม่จ่ายเงินค่าตงแล้วก็หัวแตกแน่คุณวิชัยเป็นเจ้าพ่อใหญ่เลยแล้วคุณวิชัยก็เปลี่ยนเวของตัวเอง มาทำทางอสังหาริมทรัพย์และในที่สุดใครไม่รู้เอาเรื่องช่อง3มาให้ก็เลยลงทุนเรื่องช่อง3เหตุผลอันหนึ่งที่คุณวิชัยสั่งลูกหลานเอาไว้บอกว่าชีวิตนี้ช่อง3ต้องไม่ลืมบุญคุณท่านผู้ชมถ่ายที่ไข่ถ่ายให้ตายหาทำไม่ออกใช่ไหมร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงทำไมไม่ลืมบุญคุณเฉลิมอยู่บำรุงเพราะคุณวิชัยบอกว่าที่ช่อง3ได้ต่ออายุเพราะเฉลิมอนุมัติให้ต่ออายุสัมปทานต่ออายุไม่ต้องไปแข่งกับใครต่ออายุไป15ปี20ปีสมัยก่อนเนี่ยมันมีไม่กี่ช่องไม่เหมือนสมัยนี้ดิจิทัลทีวีร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาส่วนคุณเฉลิมจะได้คุณวิชัยเท่าไหร่ผมไม่รู้รู้แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆช่อง3ไม่เคยพูดถึงคุณเฉลิมเลยแม้แต่นิดเดียวไม่ว่าจะเป็นตกต่ำขนาดไหนโดนเขาถล่มมาทั่วประเทศไทยก็ไม่แตะต้องมีแต่ช่วยเหลือเฉลิมต่อเวลานี่ก็อีกตำนานหนึ่ง